สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างสะพานที่อยู่ทางด้านหลังของผมนั่นเองนะฮะตามปกคลิปเลยเนาะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับบาย
อินโทรบาย Banana Boy
โอเคฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก็อันดับแรกในการทำสะพานเนาะคือกำหนดจุดกึ่งกลางที่เราจะทำจุดข้ามนะครับ ให้เรานะครับเดินมาที่แม่น้ำของเรานะครับ แล้วก็นับดูว่ามันประมาณกี่บล็อกเนาะแล้วให้กะกึ่งกลางสำหรับกึ่งกลางแม่น้ำอันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะโอเค ผมจะต่อสูงขึ้นมานะครับจากผิวน้ำเนาะประมาณสักสามบล็อกนะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็เราจะมาเริ่มสร้างกันเลย อันดับแรกนะครับให้วางเป็นบล็อกนะครับแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าแล้วก็มาทางนี้หนึ่ง สอง สามเราจะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ทางนี้นะครับลงมาสามแล้วก็ลงมาสองอ่าแบบนี้เนาะแล้วก็ฝั่งนู้นด้วยนะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สองเราจะได้แบบนี้อือฮึทีนี้ให้นำบันไดนะครับ เอามาหงายหัวขึ้นแบบนี้เฮ้ยแบบนี้จะงงไหมโอเคเดี๋ยวผมวางเป็นบล็อกให้ดีกว่า เอาบล็อกนะครับ มาวางตรงมุมขอบด้านนอกก่อนนะครับ แบบนี้อ่าที่เหลือครับผมนำบันไดเข้าไปใส่แบบนี้โอเคฮะผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้ที่ต่อขึ้นมาสามบล็อกเนี่ยคือเราต้องมีพื้นดินรองรับตรงนี้ด้วยเนาะเออเราต้องมีฐานนะครับ ประมาณตรงนี้คือถ้าใครจะทำต่ำกว่านี้ก็นับมาสองแล้วกันนะครับผมอาจจะบอกช้าไปนิดนึงโอเคนะครับเดี๋ยวนี้ผมสร้างฐานขึ้นมาก่อนแต่ไม่เป็นไรหรอกผมว่าเอาจริงเราสูงขึ้นมาประมาณนี้ดีกว่าเนาะไม่งั้นเดี๋ยวระยะห่างของตัวน้ำกับเนี้ยมันจะสั้นเกินไปนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้เราก็มาสร้างฐานเพิ่มนิดนึงเนาะสะพานมันจะได้ดูแบบสูงขึ้นเนาะเพราะมันทรงมันเตี้ยโอเคสมมติว่าผมสร้างฐานดินมาสักประมาณนี้แล้วกันเนาะเสียเวลานิดนึงนะฮะโอเคฮะสมมติว่าฐานผมประมาณนี้แล้วกันเนาะหลังจากนั้นนะครับผมให้นำตัวไม้โอ๊กนะครับปอกเปลือกไม่ไม้สปูดปอกเปลือกนะครับมาวางด้านล่างแบบนี้เนาะนี่แบบนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องหันหน้าออกนะ <laughs> มันอาจจะขัดนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะแบบนี้ไปอ่าเชื่อหมอเชื่อหมอนะครับเราจะได้แบบนี้ฮะหลังจากนั้นมาทำฐานด้านล่างนะครับให้นำสแลบมาวางตามด้วย trapdoor นะครับหันหน้าเข้าแบบนี้อ่าแล้วก็ slab แล้วก็ trapdoor ยาวไป อันนี้ต้องเป็น เอ่อ slab เนาะ ตรงที่ชิดกับไม้ spruce ปอกเปลือก อ่ะ พอได้เท่านี้นะครับ เราก็จะเอาแท่นอ่านหนังสือนะครับ หรือว่า เอ่อ lectern นะครับ มาวางด้านบนแบบนี้ ขอบด้านนอกเนาะ วางมาเลย แบบนี้นะครับ อือฮึ หลังจากนั้นเราก็จะทำพุ่มไม้กัน พุ่มไม้ก็แล้วแต่ความชอบเลยเนาะ จะทำเป็นข้าว แครอท ดอกไม้ พุ่มไม้ ใบหญ้าอะไรก็ได้ แต่ว่าในที่นี้ผมจะใช้เป็นไม้เบอร์รี่เนาะ เราจะเอาดินนะครับมาวางตรงนี้ เฮ้ย ด้านบนตรงนี้นะครับ ผมปลูกสี่ที่ เราก็จะวางไปสี่ที่ หลังจากนั้นก็เอา trapdoor นะครับ มาแปะล้อมรอบ ไม่ให้มันเห็นดินเนาะ มันอาจจะได้ดูแบบดูในกระถาง อยู่ในกระถางนิดนึง อ่ะฮะ ตรงนี้นะครับ บันไดเราจะวางลงแบบนี้ให้มันรับน้ำหนักกับพื้นดินเนาะ ส่วนอันนี้มันลอย เราจะหงายขึ้นแบบนี้นะครับ โอเค เราจะได้แบบนี้นะ แล้วก็เอาเบอร์รี่มาวางนะครับ เราจะได้แบบนี้ ด้านหน้าก็คือเหมือนด้านหลังเนาะ เสร็จแล้วเนาะ ทีนี้เราจะมาทำอีกด้านหนึ่งนะครับ สำหรับอันนี้ผมเว้นตรงกลางไว้สี่ช่อง เป็นเลขคู่นะครับ ใครอยากได้เลขสามหรือว่าเลขห้าก็ได้นะครับ แล้วแต่เนาะ ปรับความกว้างสะพานเอา อ่า อันนี้สี่ใช่ไหม ผมทำตามเหมือนอันนั้น เราก็จะนับมาสี่เนาะ อันนี้หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่นะครับ ทีนี้เราก็ปูพื้นมาเลย ปูพื้นไปก่อนนะครับ ปูไป ฐานลอยเดี๋ยวเราค่อยมาทำทีหลังได้เนาะ ทีนี้ก็เหมือนกันเลยครับผม เราก็จะก๊อปแบบนะครับ จากฝั่งนี้มาไว้ฝั่งนี้เนาะ เราก๊อปกันมาเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ตรงนี้เราจะเว้นไว้สี่นะ เพราะฉะนั้นเราต้องวางบล็อกตรงนี้เพิ่มมาอีกบล็อกหนึ่ง อือฮึ นี่แล้วก็ก๊อปมา อันนี้เดี๋ยวผมจะสร้างไวๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันเนาะ ก็คงไม่น่าจะมีอะไรยากเท่าไหร่นะครับ โอเคโอเคครับ หลังจากที่เราทำอีกด้านหนึ่งเสร็จ สะพานเราก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ้ยางผมหลอกเล่นนะครับ เมื่อกี้แบบไปเห็นนะครับ ก็เราเหลือสแลบตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับ เพื่อให้มัน smooth ขึ้นเนาะ เราก็จะเอา slab เนี่ยมาวางนะครับ ก็เราจะวางมาด้านล่างตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ วางแบบเต็มไปเลยเนาะ อันนี้ก็เราก็เตรียมจัดพื้นดินเนาะ ตกแต่งให้เข้ากับบริเวณบ้านเรานะครับ แล้วแต่ตามธีมที่สร้างเนาะ โอเค อันนี้เราก็วาง slab มา โอเคครับ หลังจากเราวาง slab เสร็จแล้วนะ เราก็มาเก็บด้านล่างนิดนึง ตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่ามันเป็นร่องแบบนี้เนาะ คือถ้าเก็บงานง่ายๆที่สุดเลยนะครับ ก็ให้ทำเหมือนกัน เออ จากขอบด้านนอกมาเลยแบบนี้เนาะ โอเค แล้วถ้าเก็บแบบไม่ง่ายล่ะ ก็เราก็อาจจะทำให้มันแบบดูเว้านิดนึงนะครับ ขอบนอกมันอาจจะดูเยอะกว่าเนี่ย เราอาจจะทำแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่ดีกว่าเนาะ ในที่นี้เราแบบง่ายๆไป นี่เราก็วางเหมือนกันเลยนะครับ ขอบด้านนอกเป็นยังไง ด้านในก็เป็นอย่างนั้น วางไป ปึ๊บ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  โอเค ทีนี้สะพานมันก็จะได้ดูแบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ เรียบๆ สบายๆ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะครับ อันนี้ผมขอเกาออกนิดนึงนะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ smooth เนาะ ขอบด้านนี้เอาออกก็ได้ อ่ะ ประมาณนี้ละกัน แล้วก็นำไฟเข้าไปใส่ อันนี้ผมใส่สองดวงเนาะ เพราะมันเป็นเลขคู่นะครับ ต้องใส่แบบนี้แหละ อ่ะ เรียบร้อย สบายสบายง่ายๆใช่ไหมฮะ หลายคนก็น่าจะสร้างเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าดูมาก็ยินดีด้วยนะครับ คุณได้สร้างสะพานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แนวทางการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ แนะนำก็สำหรับใครที่จะทำต่อ เออสำหรับสะพานนี้เนาะ ก็อาจจะทำโคมไฟด้านบน อาจจะทำหลังคาก็ได้นะครับ เออ ไม่แน่ผมอาจจะมาสอนสร้างหลังคาเป็น อี พี สอง สำหรับสะพานนี้ก็ได้นะ เออ ถ้าแบบยอดไลค์ถึงสักเท่าไหร่ดีอ่ะ หนึ่งร้อยไลค์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาสร้างสะพานให้แล้วกัน เอ้ย หลังคาสะพาน เออ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการ เอ่อ ได้ข้ามสะพานนะครับ ที่ไหนก็ได้ที่คุณอยากข้ามนะครับ โอเค บ๊ายบาย see you again next time บ๊ายบาย